ตามข้ามาเร็วสุมิตรา
พัทรวรมัน พัทรวรมัน พัทรวรมัน
สุมิตรา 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 คุณอยู่ไหนเนี่ย สุมิตรา คุณออกมาสิ
เฮ้ยอาชา
สุมิตรา
อาชา สุมิตราเขาวิ่งไปไหนอะแล้วเขาวิ่งหาใครเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะอยู่ๆเขาลุกขึ้นวิ่งเหมือนกับเขาเห็นอะไรก็ไม่รู้อะ บดินทร์
ฮะ
แล้วนาบุญน่ะ
นาบุญนาบุญก็ เอ้า นาบุญ นาบุญนาบุญนาบุญนี่เธออยู่ไหนอะนาบุญ นาบุญนาบุญ นาบุญ
สุมิตรา
นาบุญ นาบุญ นี่นาบุญ
สุมิตรา
อาชา นี่นาบุญยังวิ่งตามหลังฉันมาอยู่เลยอะ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ อาชา นี่ทำไงดีวะหายไปทั้งคู่เลยอะทั้งสุมิตราแล้วก็นาบุญอะฮะ
งั้น เอาอย่างนี้นะ เราสองคนแยกกันตามหา แล้วถ้าหาเจอเรากลับมาเจอที่เดิม ตกลงไหม
เออ งั้นนายดูแลตัวเองด้วยนะเว้ย
เหมือนกันนะ
สุมิตรานาบุญ
พ่อ
เฮ้ยอย่าเข้ามา
ทำไมพ่อ นี่หนูนาบุญลูกพ่อนะ พ่อจำไม่ได้เหรอ นี่หนูมาตามหาพ่อนะพ่อ หนูคิดถึงพ่อมาก หนูไม่เชื่อหรอก ที่คนอื่นเขาบอกว่าพ่อตายไปแล้ว พ่อกลับบ้านกับหนูนะ หนูคิดถึงพ่อมากเลยพ่อกลับบ้านหนูนะ
บอกว่าอย่าเข้ามา
ทำไมพ่อ กลับบ้านกับหนูนะพ่อนะ กลับบ้านนะ บ้านของเราไงพ่อ พ่อจะไปไหนพ่อจะไปไหน
นาบุญ เธออยู่ไหนอะ นาบุญ นาบุญเธอได้ยินฉันหรือเปล่า นาบุญ นาบุญ นาบุญเธออยู่ไหนอะ เฮ้ย นาบุญ นาบุญเฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ชู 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 นี่ แกมานอนอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ ฮะ เฮ้ย หน้าแก ทำไมหน้าของแกมีแผลด้วยฮะ ฮะชู แล้วทำไมมันมีเลือดด้วยฮะ ใครทำอะไรแกเหรอ แล้ววิทยา มันอยู่ไหนอะฮะชู วิทยา เจ็บชู นี่แกบีบคอฉันทำไมวะฮะชู ฉันเพื่อนแกนะเว้ย
ฉัน ไม่ใช่เพื่อนแก พวกแก ทำให้ฉันเป็นแบบนี้
ไอ้ชู นี่แกเป็นอะไรของแกวะ
พวกแก เห็นแก่ตัว พวกแก ไม่ยอมมอบทุนให้ฉัน ฉัน ต้องมาที่นี่ มาที่เกาะนี้ ต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายที่นี่ และฉัน ต้องมาตายที่นี่ ก็เพราะแก แกคงสะใจใช่ไหม ว่าคู่แข่งแก ตายไปแล้ว
ชู ไอ้เรื่องทุนน่ะนะ แกอยากได้แกเอาไปเลยนะ ฉันไม่เอาแล้ว
มันสายไปสักแล้ว ฉัน จะเอาแกไปด้วย ไปกับฉัน ไปเป็นคู่แข่งกับฉัน ในนรก
ออกไปฉันไม่เอาฉันไม่เอาไปทั้งนั้นอะฉันยอมแพ้แกก็ได้นะฉันไม่สู้แกแล้วไม่เอาฉันไม่เอาไปทั้งนั้นอะไม่เอาไอ้ชูอย่า ไอ้ชู สุมิตรา คุณอยู่ไหนอะ สุมิตรา นั่นคุณหรือเปล่าอะ หลวงปู่ หลวงปู่มาได้ไงครับ หลวงปู่ มรณภาพไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ร่างกายของหลวงปู่เนี่ย อาจจะละสังขารไปแล้ว แต่ดวงวิญญาณของหลวงปู่เนี่ย ยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวเอง ไม่ได้หายไปไหน แล้วก็คอยดูแลเจ้าด้วยความเป็นห่วง ยิ่งรู้ว่าเจ้าตามหาอดีตเนี่ยหลวงปู่ยิ่งเป็นห่วง
หลวงปู่ครับ ผมเหนื่อยเหลือเกินนะ เมื่อไหร่ ผมจะตามหาอดีตของผมเจอ เมื่อไหร่ ผมจะรู้ว่าผมเป็นใคร ทำไมพ่อแม่ถึงต้องทิ้งผม ทุกครั้ง ที่มีใครถามผม ว่าผมเป็นใครมาจากไหน มันเจ็บปวดมากเลยครับหลวงปู่ ทำไม ผมถึงไม่เคยมีความทรงจำดีๆ กับพ่อแม่เหมือนกับคนอื่นเลยครับ
ถ้าเองอยากจะรู้นะ ข้าจะช่วยเอง เองจะได้เลิกตามหาอดีตสักที
หลวงปู่จะช่วยผมยังไงอะครับ
ตามข้ามา
มานี่เร็วสุมิตา
พัทรวรมัน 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 ทิ้งข้าไปอีกแล้ว แต่ท่านบอกว่าท่านจะไม่ทิ้งข้า แต่ท่านบอกข้าว่า เราจะไม่พรากจากกัน ท่านสัญญากับข้าแล้ว แล้ววรมัน
อย่าร้องไห้สิสุพิตา ข้ากลับมาหาเจ้าแล้ว พัทรวรมันเจ้ายังไม่ตายใช่ไหม เจ้ายังไม่ตายใช่ไหม ไปกับข้าสิสุมิตา ข้าสัญญาว่าเราจะได้เล่นด้วยกันเราไม่ต้องจากกันอีกไปสุมิตา
หลวงปู่พาผมมาที่บ่อน้ำนี่ทำไมล่ะครับ
ในนั้นแหละอัชฌา ที่อดีตของเจ้าน่ะหลับไหลอยู่ เจ้าจงกระโดดลงไปสิ
อดีตของผม หลับไหลอยู่ในบ่อน้ำนี่เหรอครับ
ใช่ อดีตของเจ้า รอให้เจ้าลงไปค้นหา ไปค้นหาอดีตของเจ้าสิไป ถ้าเราจะเชื่ออะไร สิ่งนั้นต้องพิสูจน์ได้ที่หลวงปู่เชื่อคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าพิสูจน์ได้ เพราะฉะนั้น เราต้องเชื่อเฉพาะสิ่งที่มีเหตุมีผล จงอย่าหลงเชื่องมงายในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เด็ดขาด จงมีสติ จงมีสติ กระโดดลงไปสิ อาชา กระโดดลงไปสิ ลงไปค้นหาอดีตของเจ้าโดดสิ จงมีสติ จงมีสติ โดดสิ กระโดดลงไปค้นหาอดีตของเองไง
หลวงปู่ครับ ผมกลัวครับ หลวงปู่โดดไปเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ ข้าจะกระโดดไปกับเอง ไป เจ้าโดดลงไปในบ่อกับข้า ไปหาอดีตของเจ้าไป
ไม่ ฉันไม่ไป ปล่อยฉัน
แกกล้าขัดคำสั่งของปู่อ่ะ
เฮ้ย แกไม่ใช่หลวงปู่ฉัน แกไปสู่ที่ชอบของแกเถอะไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วอย่างเงี้ย เพื่อนๆเจออะไรกันบ้างเนี่ย
พ่อ พ่ออยู่ไหนอะ ทำไมพ่อถึงทิ้งหนูไปแบบนี้ หนูไม่ยอมให้พ่อทิ้งหนูแบบนี้แล้วนะ พ่ออยู่ไหนพ่อ
ฉันไม่เอาละฉันไม่เอาละ เฮ้ยออกไป ไอ้โย นี่แกลองจองล้างจองผลาญฉันไปถึงไหนวะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
ท่านจะพาข้าไปไหน
ไปอยู่ข้างไง เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
ที่ไหน
ไปที่นี่ไง ไปสุตา นิดเดียว
อย่านะสุมิตรา คุณอย่าเดินเข้าไป อย่านะสุมิตราคุณห้ามเดินไปนะ สุมิตรา ผมบอกว่าอย่าไง
เร็วสุมิตา
สุมิตรา
เร็ว
ผมบอกว่าอย่าไง
เร็ว
หยุดสิสุมิตรา สุมิตรา สุมิตรา สุมิตรา
ข้ามาทำอะไร
คุณน่ะ เกือบไปถูกไอ้วิญญาณผีนั่นหลอกให้เดินตกน้ำนะสิ
วิญญาณ องค์ภัทรวรมันน่ะเหรอ
ไม่ใช่ นั่นมันไม่ใช่องค์ภัทรวรมัน
หมายความว่า พวกเราถูกหลอกให้เอาชีวิตมาทิ้งเป็นเครื่องสังเวยในป่าดูวิญญาณ
ป่าดูวิญญาณ จริงสิ ป่านนี้บดินทร์กับนาบุญน่ะ จะถูกไอ้ผีพวกนั้นหลอกยังไงบ้างก็ไม่รู้อะ
นี่มันเรื่องอะไรของข้า ทำไมข้าต้องคอยตามช่วยพวกมันด้วย ข้าอยากจะฉีกมันออกเป็นชิ้นๆมากกว่า พวกมนุษย์หน้าโง่ ติดกับวิญญาณสวรรค์อีกแล้วสิ
ชู ชูอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยชู แกหนีไปไหนไม่ได้เกล้า มา บีบคอข้าสิ มาดูว่า ใครจะชนะ ชูอย่าหายใจไม่ออก แกตาย ตาย ไอ้ชู ปล่อยชูแกตายปล่อยปล่อย ปล่อยสิ
โอเคฉันไป กล้ามาแตะต้องตัวฉันเหรอ
นักวิสารมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่เอาแล้วไม่ต้องตามฉันมาแล้วฉันกลัวแล้ว
ท่านบดินทร์
ไม่เอาแล้ว
ท่านบดินทร์ ท่านบดินทร์
บดินทร์ ผมเองอัชฌาไง หน้าคุณ
นี่ พวกเธอสองคนจริงๆนะ ไม่ใช่ผีมาหลอกฉันนะ
คุณไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมถึงได้สติแตกขนาดเนี้ย
ก็ ผีไอ้วิชูมันมาหลอกฉันน่ะ มันตามมาฆ่าฉัน มันบอกว่ามันตายไปแล้วอะ
ไม่ใช่หรอกท่านบดินทร์ที่ท่านเห็นน่ะ มันเป็นวิญญาณ ที่ต้องการจะเอาชีวิตของพวกเรามาอยู่แทนที่มันในป่าดูวิญญาณนี่ไม่ใช่ท่านวิชูหรอก
เมื่อกี้ฉันเจอผีนะ แค่นั้นยังไม่พอนะ ฉันยังเจอนักปีศาจที่มาจากหุบเขากินคนด้วยอะ
สิคดาน่ะเหรอ
ฉันไม่น่าเชื่อเลยนะอยู่ๆนะมันก็มาช่วยฉันจากไอ้ผีวิชูนั่นน่ะ
นางไม่ทำร้ายท่านหรอก นางต้องการตัวอุตรทิศทั้งห้าไปแบบเป็นๆเพื่อไปเป็นเครื่องสังเวย
แล้วนาบุญล่ะ นาบุญหายไปไหนอะ
เราก็กำลังตามหาอยู่เหมือนกันน่ะ
เฮ้ยฉันว่ารีบไปตามหานาบุญดีกว่านะก่อนที่นาบุญจะเป็นอันตรายอะ นะ
รีบไปกันเถอะ
ไปเร็ว มาสุมิตา
หลวงผีสว่างอาจมาต่อกรกับข้า
พ่อ ทำไมพ่อถึงทิ้งหนูไปอ่ะ หนูคิดถึงพ่อมากๆเลยนะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ดื้อกับพ่ออีกแล้วหนูขอโทษนะพ่อ หนูว่าล่ะ พ่อก็ไปกับหนูนะ กลับบ้านเรากันนะพ่อนะ
ก็ได้ พ่อจะกลับบ้านกับลูก
จริงนะพ่อ พ่ออย่าหลอกเล่นนะ จริงนะ
แต่ลูกต้องเอามีดหมอออกจากในตัวตลอด
ได้สิพ่อนี่ไง
อย่า เอาไม้พ่อทำไม ทิ้งไปซะ
ทำไมล่ะพ่อ ก็ นี่เป็นมีดหมอของพ่อไม่ใช่เหรอ
แต่ว่า ตอนนี้ ลูกก็เจอหน้าพ่อแล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องเก็บมีดหมอนี่เอาไว้ต่อไปแล้ว ทิ้งไปซะ
แต่พ่อเป็นคนบอกหนูนะว่าให้พกมีดเล่มนี้ไว้ตลอดเวลาอย่าให้ห่างตัวเลย
เจ้ารู้หรือเปล่าว่าที่นี่มีแต่ภูตผีเต็มไปหมดที่จ้องจะเอาวิญญาณเจ้าอยู่ ทิ้งมีดไปซะ แล้วไอ้พวกผีพวกนี้ มันจะเปิดป่าให้เราออกจากที่นี่
ความตายก็เท่านั้นใครหลบพ้นคงไม่มีเพราะ